โอ้ย
แม่
นะ
รู้สึกจั่งใดอายุปานนี้แล้วยังอยู่นำวงการหมอลำอยู่ ควรสิแบบบางคนเขาเจ้าก็เซาแล้วจั่งซี้แหม คือแม่ยังอยู่นำหมอลำหมู่อยู่จั่งซี้แหม
โอ้
แม่น มีความรู้สึกจั่งใด
จัก
ท้อบ่เมื่อยบ่
แม่ก็บ่ได้แปลกใจเดะ
แม่นบ่
แต่ว่ามันก็มีมื้อเมื่อยคือกันนั่นล่ะมันก็มีเฮ็ดงานเนาะบางมื้อก็ม่วนบางมื้อก็เมื่อยแต่ว่าก็บ่ได้แปลกใจเพราะว่า 90% เราอยู่กับอาชีพนี้นะแม่เราก็เลยชินคันมื้อใดบ่ได้มาลำก็โอ๊ยรู้สึกว่าขาดคือจั่งช่วงโควิดไปเฮ็ดร้านอาหารจั่งซี้มันบ่คือกับมาลำเดะมันเมื่อยเป็นหลายเท่า
เมื่อยแม่นบ่
แม่นมาลำน่ะเราอาจจะหิวนอนแม่นบ่แต่ว่าเมื่อไรที่เราเสร็จงานนอนแล้วเราก็เซาเมื่อยเราก็ได้รับเงิน
อืมเนี่ยความเป็นอยู่จั่งซี้คือชินแล้วใช่ไหม
ชินแล้วแม่นแม่นบ่ได้ว่าเจ้าของลำบากเดะเนี่ยแล้วก็บ่มีเทศกาลนำหมู่ก็บ่ได้ว่าเจ้าของลำบากเพราะว่าเราอยู่จั่งซี้มาแต่ใดคือบ่มีงานก็คือนอนดีกว่า
บ่ออกไปไส
บ่คันบ่มีงานก็นอนอย่างเดียวนอนแล้วก็เฮ็ดเวียกก๊อกๆแก๊กๆดีบ่ดีก็คือจั่งปีว่างหั้นก็ออกกำลังกายเพื่อท่าฤดูกาลต่อไปจั่งซี้แหม
อืมคือเราทำมาจนชินแล้วเนาะ
แม่นเราเฮ็ดแม่อยู่มาแม่มาอยู่มา40ปีแล้วเนาะเป็นหมอลำเนาะเกือบ40ปีแล้ว40ปีแล้วสิ 60แล้วแหม
เพราะว่า เพราะศิลปินบางคนเขาเลือกที่จะเป็นอิสระมากกว่าใช่ไหม
บ่มาหมอลำเรื่องจั่งซี้
แม่น
แม่ก็ถือว่าเป็นธรรมดาเพราะว่าแม่เคยเฮ็ดวงมาเนาะมันก็เลยเป็นเรื่องธรรมดา
แม่นอยู่ดอก
แม่ก็ คือจั่งน้องใหม่จั่งซี้เห็นบ่เลาก็ไปอยู่นำหมอลำคือกัน
คือเราเกิดมาจากหมอลำเนาะ
เออเราเกิดมาจากหมอลำอาจสิบ่แม่นหมอลำเรื่องแต่ว่าหลังมาเราเฮ็ดวงเราก็อยู่สภาพจั่งซี้จั่งซี้แหมเราได้ชินจั่งซี้แหมแล้วก็เป็นความสุขพร้อมอยู่กับหมู่โตจั่งซี้เป็นความสุข
พ่อบ่ได้เหงาเนาะ
แม่นอยู่เรือนอยู่เราเหงาเดะแม่นบ่
แม่น
เราเหงาเดะเราอยู่เรือนผู้เดียวอะแต่เรามาจั่งซี้เดี๋ยวก็ได้เว้ากับผู้นั้นเดี๋ยวก็ได้เว้ากับผู้นี้ฮอดยามนอนก็หลับอยากกินหยังก็ได้กินไปนำหมอลำเออแม่ว่ามันเป็นชีวิตประจำวันของศิลปินก็คือพวกดาราดังๆเขาเจ้าอยู่ในกองถ่ายนั่นล่ะโดนไปก็เป็นย่าเป็นยายเขาเจ้าก็มีความสุขคือกันแม่ว่าเดะเนี่ย
อืม
บริการนี่ล่ะการออกหน้าเวทีเนี่ยเพิ่นขอกลอนลำเราน่ะเรามีความสุขคือหยังเนี่ยเพิ่นร้องนำเราได้จั่งซี้แหม
<chuckles>